ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม นี่นะครับเราก็ได้ยกทีมนะครับ ยกทีมมา ทำงานต่ออยู่ที่บ้านกกอกนะครับ มาเข้าทำบ้านพี่เดียต่อนะครับผม นี่เราก็นั่งพักอยู่นะครับ ส่วนทีมงานในบ้านครับ ขัดด้านบนนะครับผม ขัดสีโป๊ออกนะครับ ด้านบนดาดฟ้านะครับยังไม่ให้คนขึ้นนะครับผม ยังติดป้ายปิดไว้อยู่นะครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับนี่เราก็มา ทำครัวนะครับด้านหลังนะครับ ความกว้างครับ2 เมตรนะครับ ทำเป็น2ห้องนะครับผม นี่เราก็เพิ่งมาตอนบ่ายนะครับ วันนี้จะทำโครงก่อนนะครับผม นี่ครับ ทำเป็น2ห้องนะครับ ฝั่งนี้อีกห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องน้ำนะเป็นห้องครัวนะครับห้องครัว เป็นด้านในนะครับผม ไฟนะครับยังไม่ใส่หลอดนะครับผม ทีเดียวบอกนัดวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ค่อย มาใส่นะครับถ้าไม่เปลี่ยนแผนอีกนะครับ เพราะช่างเดียวก็คิวยาวเหมือนกันนะครับว่างแกถึงได้มาช่วยนะครับ นะครับห้องน้ำนะครับขัดเสร็จแล้วนะครับผม ขัดสีโป๊ขัดอะไรออกหมดแล้วนะครับ ก็งานภายในนี่ก็ยัง เหลือแค่ไฟนะครับผม เหลือแค่ใส่หลอดนะครับสายไฟก็เดิน เรียบร้อยนะครับผม ส่วนผนังห้องนี้นะครับ จะเป็นสีดูล็อกนะครับ ใส่ทำเป็นสีดูล็อกนะครับ อีกห้องหนึ่งนะครับ อีกห้องหนึ่งจะเป็นสีขาวนะครับผม ห้องจะเป็นสีขาวนะครับ นี่ก็จะ5 โมงกว่าแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ อยู่ที่กกอกนะครับ พี่ตั้มกับทีมงานก็นั่งพักก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทำห้องครัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จห้องครัวคงจะทำฝ้านะครับ ปิดเหล็กนะครับ เหล็กดาดฟ้านะครับผม อยู่ด้านล่างนะครับผม ทีนี้นะครับเราใช้สียาแนวนะครับ ยาแนวอุดนะครับ อุดรอยน้ำนะครับ ไม่ให้น้ำมันรั่วลงนะครับผม กันน้ำซึมลงนะครับ เวลาเราทำฝ้านะครับ ฝ้ามันจะไม่โดนน้ำนะครับผม นี่ครับ ดาดฟ้ายังไม่เสร็จนะครับ มีป้ายบอกนะครับ ป้ายไว้นะครับ ไม่ติดนี่ครับ มีพี่ๆนะครับ พี่ๆยูทูบเบอร์นะครับ ขึ้นไปชมบนดาดฟ้านะครับ เพราะว่า งานเราก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เลยต้องห้ามก่อนนะครับ ยังไม่ให้ขึ้นนะครับผม พอมันเสร็จแล้วค่อยให้ขึ้นไปชมดาดฟ้านะครับ บางทีอาจขึ้นไปก็ต้องขออนุญาตเจ้าของก่อนแล้วครับ เพราะว่าด้านหน้าก็จะทำประตูม้วนปิดนะครับผม ประตูม้วนนะครับสองบานนะครับ ใส่ปิดนะครับ นี่ครับวิวด้านหลังก็เป็นสวนยางนะครับร่มเย็นนะครับผม นี่ครับพี่ตั้มกำลังออกแบบอยู่นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็เข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องช่างทัศน์แฟมิลี่นะครับผม ช่วยดันๆหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ก็ขอสวัสดีครับผม